ที่บอกไม่รู้ ที่หนูจะอยู่มันเจ็บแค่
ขอกราบเรียนเชิญท่าน ขึ้นมากล่าว เพื่อเป็นเกียรติในงานนี้นะครับ ขอเชิญครับ
ผู้รองผู้ว่าการนะครับท่านสังวานนะครับ แล้วก็อาจารย์และครูฝึกนะครับที่มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันในวันนี้นะครับ ก็ดีใจนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วครับ ไม่กี่วันนะพวกเราก็จะได้วันนี้นะครับ ก็ถือว่าพวกเราได้มีโอกาสได้มาสังสรรค์กัน ต่างคนก็ต่างจะแยกย้ายกันกับ สังกัดของตัวเองนะครับ มันจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ให้คน ยังคนอื่นเขา ให้ความ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ที่อยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำได้หรือเปล่าคืนนี้
ก็เหลือเวลาที่จะสอบนะครับ แล้วก็ซ้อม สำหรับพิธีรับประกาศของวันห้าสามทับหกน่ารักมากครับ ผมยืนยัน นะครับ น่ารักจริงๆนะครับ ดีใจจริงๆนะครับ ดีใจที่ได้ ดูแลนะครับ ได้ดูแลพี่ๆทุกๆท่าน นะครับ ทั้งนครบาลและภาคหนึ่ง ก็ขออนุญาต ร้องเพลงนะครับ ปวดใจดังไฟสุมสวงเธอลวงอกฉัน หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ
ชักจิตฝังใจ จะแทนเธอ ฟังฟังฟัง เสียงดังเริ่มมาอีกแล้ว
ว่าลงเด็กแดงวิ่งผ่าน วันนี้ก่อนที่ท่านจะขึ้นสนุกสนานกัน ต่อจากนี้ไปครับไม่มีการขายบัตรขายตั๋ว
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านใดเกิด ขึ้นมาวันนี้แล้วมาเปิดฟอร์ตรงนี้ จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ ไม่เชื่อลองดูเอาจังหวะระบงเริ่มแรกมา เฮ้ย มา
รำร้องเพลงรำวงคืนนี้สุขีชื่นชมเพลงปาเพลงปาเพลงปา
บนถนนใจของนาง ด้วยใจยอมยิ่งเร ใจ ช่วงนี้จะจังหวะระบงนะฮะเป็นสเต็ปสเต็ป
กับหนุ่มเมืองเดียววิหารแดงใจเดียวมายืนหน้า
ยาวให้พี่น้องทุกท่านได้สัม
จากคึกคืนเกลียวกราว ต้องกองยาวเขาแห่มา ทำไว้เราเหตุไฉนยังไม่เห็นมาขาวมารำกองยาวกับพี่ยา ให้มีมาโคตรให้มีมาโคตร
ไว้ว่าไงพี่ อึ้งออกเลยเฮ้ย พี่เป็นคนบ้านนอกตา แม่แค่สั่งน้ำน้ำแทนดังแทนสวยดี โอ้มาแล้วหนึ่งราย ทองมาโรงเรียกหา ทำให้พี่เฝ้า
ตาดีเห็นดาวลิบหลีพี่คงต้องรักพอเธอไม่รักเรา น้ำตา ร่ำรวยเงินทองมาซื้อช้ำเดือนดาวช้ำจนชินพอสิเพลงนี้เกิดมาชาตินี้ไล่ลาลาลา เปิดกับคนรัก
สามห้าสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
เอาเป็นสี
จริงนะสาวสาวก็จริงนะน้อง ได้ตัวน้องมาชา เอ้า ยั่วจิตใจว่าเว้ไม่รู้
ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตาม โอ้คนใจร้ายใจจะคลั่งขาดความตั้ง ไม่พบ เพราะพี่นี่มันคนจนมอสอ คนงาม น้องแก้วฉันจะโดน ก็ที่
ผู้ท้าหนึ่งอยู่ไหนครับ เชิญหน้าเวทีเลยนะ
ไป บางกอก พวกจนถึงวันสงกรานต์เดือน ที่ยังรักมัน
Yes, you are got to me, baby. Turn this time.
สอใต้เหมานะครับ
มาละกินกันปุ่มเตไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องท้องปลาถ้าเดาเอาตัวน้ำเดาเอาน้ำปลาละเบเบตาถูไปไปไปเมารถ
มีเมียแล้วทำไมไม่บอก
นักเรียนรุ่นเดียวกับ นักเรียนรุ่นเดียวกับนายกนะ ท่านมาอบรมนะครับ ก็ได้เจอกัน
สี่นั่ง
ได้เดียวแต่ที่สักเชียวที่ผมจะเดินไปขอเบอร์ไม่หล่อไม่รวยเหมือนใครแต่ว่าหัวแล้วไปต้องอาเย็นแน่นอนโอ้นี่เย็นเย็น
นาฬิกาเท่าไรเท่าไรหลวงพ่อมาเสียแล้วหลวงพ่อมาเสีย เพราะฉะนั้น
ใจฉันตรงนี้มันสับสนคงไหลเอามีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเกินฉัน